อ่าครับ สวัสดีครับ อ่าพบกันแล้วกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมนะครับ อ่ารอบนี้พี่น้อง ผมก็ได้มาอยู่ในหน้าเว็บ อาร์ อี สาม นะครับ และก็จะมาเล่นในเกมบาคาร่าพี่น้อง อ่าไปขายเซ็กซี่นะครับ แล้วก็จะมาซ่อนสูตรนะครับ เลือกเล่นในข้าวปลายร่องพี่น้อง ก็รอประมวลผลสักนิดนึงนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในหน้าล็อบบี้ ของขายเอ่อเซ็กซี่แล้วนะครับ และก็จะมาเลือกเล่นในข้าวปลายถึบพี่น้อง อ่าไปห้องนี้วะนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า
บาคาร่า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ก็รอตาต่อเดียวพี่น้อง นี่นะครับ มันเป็นข้าวปลายถึบพี่น้อง ข้างบนนี้นะครับ มันเป็นข้าวปลายถึบของข้าวปลายร่องนะครับ ผมก็จะมาเล่นตัวติดพี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องดูไม่ออก พี่น้องก็คลิกถามนะครับ อ่าตาต่อไปพี่น้องเพราะว่าผมถามที่ banker มันขึ้นเป็นตัวกระพริบเป็นตัวติดนะครับ ผมก็จะแทงไปที่ banker พี่น้อง อ่าของ อาร์ อี สาม เริ่มต้นด้วยสิบบาทนะครับ อ่าไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ทุนนะครับ อ่ารอบนี้ก็สูตรข้าวนะครับ ก็ตาต่อไปพี่น้องพอว่าผมถามที่ banker ก็ต้องแทงที่ banker แล้วนะครับ อ่าไม้ต่อไปนะครับเพราะว่าผมถามที่ banker พี่น้อง ก็เข้าไปทึบนะครับ มันก็กระพริบกระพริบ ขึ้นมาเป็นตัวติดพี่น้อง ก็ลงไปที่ banker แล้วนะครับ ก็พี่น้องจะเลือกเล่นในข้าวพายโป่งหรือข้าวพายไม้ขีดก็ได้นะครับ อ่าแต่สำหรับรอบนี้ผมเลือกในข้าวพายทึบนะครับ อ่าก็ก็ห้าพี่น้อง แปดข้าวไป สามแถวมา สามแถวมา อ่ารอบนี้เสียนะครับ หมายต่อไปพี่น้องกับผมตามที่ banker ลาวนะครับ ก็ต้องแทงที่ banker ลาวพี่น้อง เป็นหมายที่สองนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นแล้วมามันกระพริบพี่น้อง อ่าก็ลงไปที่ banker นะครับ สูตรนี้มันจะแพ้เคเขาปิงปองนะครับ ปิงปองในเข้าลงในเขาที่เราเลือกนะครับ แต่แต่ว่ามันออกสลับไปสลับมา เอ่อเป็นซองตัวติดพนีก็ยังได้กำไรนะครับ ไม่ใช่เราไปเล่นในข้าวพายลักนะครับสูตรนี้นะครับ เราโฟกัสในข้าวพายรองพี่น้อง แล้วก็จะมาหากำไรสัก เอาสักพันก็ได้นะครับ ถ้าว่ากำไรขึ้นมา สามพันห้าร้อย พี่น้องผมก็จะหยุดคลิปนะครับ อ่าหมายนี้เสียนะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องพอผมผมกดตามที่ banker นะครับ มันก็กระพริบกระพริบ ขึ้นมาเป็นตัวติดเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่าแต่ว่ามันนายแทงที่ banker พี่น้อง ก็ไปหมายที่สามนะครับ สามร้อยยี่สิบบาทพี่น้อง ก็สำหรับตัวผมนะครับ คือผมจะเล่นเวียนสลับเทคนิคนะครับ เทคนิคที่ว่าผมได้สอนไป ผมก็ได้เอามาทำกำไรได้หมดนะครับ ก็มีหลายคนพี่น้องมาถามผมนะครับว่ามีสูตรดีๆไหมมีเทคนิคดีๆไหมนะครับ ผมก็เล่นแต่เทคนิคเดิมๆมาเลยครับ แต่ว่าเคยสอนไปแหลกปีที่แล้วเลยครับ ก็ยังทำกำไรได้เหมือนเดิมพี่น้อง แต่ว่ามันก็แล้วแต่จังหวะนะครับ บทได้ก็เอาบทเสียก็ยอมนะครับ ก็มีอยู่สองทางเลือกพี่น้อง ก็ลงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเสมอพี่น้องเสมอจะไม่มีผลนะครับ ก็ทงลงไปที่ banker ลาวพี่น้อง นี่ก็หมายที่สามนะครับ ก็ตามสไตล์ผมพี่น้องผมก็จะเล่นแค่ห้าไม้นะครับ ห้าไม้ใช้ทุนก็สองพันห้าร้อยนะครับ กับอ่าทุนก็ cover แต่ว่าผมได้พาข้าวมานะครับ ตอบห้าไม้พอดีพี่น้องอ่ากงก็บอดนะครับ กงกงมาแจม ถูกหมายที่สามนะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องพอผมทำที่ player นะครับรอบนี้พี่น้อง ก็ต้องแทงที่ player นะครับ พอมันกระพริบ ขึ้นมาเป็นตัวติดพี่น้อง ก็ลงไปที่ player นะครับ ก็ถ้าว่าใครอยากเอาเทคนิคไปลอง พี่น้องก็มาดูในช่องได้นะครับ มีหลายเทคนิคหมดพี่น้อง ก็ผมก็ได้สอนไปหลายเทคนิคแล้วนะครับ พี่น้องก็ไปปรับประยุกต์และก็เดินเงินอ่าเดินเงินนะครับ แล้วแต่ทุนพี่น้องว่าจะใช้กี่ไม้นะครับ บางคนมาเล่นตามผมทุกอย่าง แต่ว่าทุนไม่เท่ากันพี่น้อง ก็บางทีเขาก็ขาดทุน ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ผมไปอ่าผมเป็นคือยังไงอ่ะผมเป็นแค่ป้ายบอกทาง อ่าว่าพี่น้องจะตามหรือจะจะไม่ตามนะครับ ตรงนี้พี่น้องก็ไปไปคิดดูเอาเองนะครับ ว่าสูตรที่ว่าผมมาแนะนำที่ว่าผมมาสอนพี่น้อง อ่าว่าเอาไปทำกำไรได้ไหมนะครับ ก็หมายต่อไปพี่น้องลงไปที่ player นะครับ เป็นหมายที่สองนะครับ ถ้าว่าเลือกเล่นในข้าวพายโป่งหรือในข้าวพายไม้ขีดพี่น้อง ก็น่าจะได้กำไรรัวๆนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เราเลือกเล่นในข้าวพายรองพี่น้อง แต่ว่าเลือกเล่นแค่เข้าเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าไปแทงในข้าวพายโป่งและตาต่อไปแทงในข้าวพายไม้ขีด ผมไม่แนะนำปานนั้นนะครับ คือเราเลือกเข้าไหนเราก็ต้องเล่นเข้านั้นนะครับ อ่าของเราก้าวพี่น้องเออกำไรนะครับ ก็ตาต่อไปพี่น้องเพราะว่าผมทำที่ player นะครับ ก็ในข้าวพายเถิบพี่น้อง ก็เหมือนเดิมนะครับ มันกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็นตัวติดพี่น้อง ก็แทงไปที่ player นะครับ ก็พี่น้องดูนะครับนี่ข้างหลัง dealer นี่ครับที่ว่าเขา supply กันพี่น้อง และเขาจะล็อกพ้นได้ยังไงครับ ในเมื่อเขา supply ต่อหน้ากองมันเนี่ยครับ อ่าอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจคนที่ว่าคิดว่าเว็บล็อกพ้นล็อก user อะไรประมาณนี้พี่น้อง แทงไม่ถูกเองและไปโทษเว็บนะครับ ก็พี่น้องดูนะครับ อันก็ supply สดๆให้เราดูเลยนะครับ ผลทุกเว็บก็ออกเหมือนกันทุกเว็บนะครับ และเขาจะมาโกงได้ยังไงอะครับ มันมีแค่สองฝั่งนี่ครับ banker หรือ player อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ว่าจะเลือกแทงถูกหรือไม่ถูก พอแทงผิดก็หาว่าเว็บโกงไอตอนแทงถูกบอกสูตรกูดี ก็ผมเหนื่อยเลยนะครับที่จะมาตอบคำถามเดิมๆพี่น้อง ก็พอผมถามที่ banker เข้าไปทึบนะครับ ก็ลงไปที่ banker ลาพี่น้อง เป็นหมายที่สองนะครับ นี่ก็กำไรขึ้นมาแค่ห้าร้อยแล้วนะครับ รวมกับตาที่ว่าได้ลงไปพี่น้อง ก็หมากำไรสักพันนะครับ กับสูตรแทงตัวติดในข้าวพายรองพี่น้อง และก็ย้ำนะครับเรื่องสูตรนะครับถ้าว่าใครอยากเอาไปลงพี่น้องก็มาขอได้ทางไลน์นะครับ ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเครดิตนะครับเป็นสูตรฟรีพี่น้อง อ่าแต่ว่าส่วนตัวนะครับ ผมจะเอามาสลับเล่นบางที่พี่น้องกับสูตรนะครับ ก็เล่นสูตรมั่งเล่นเทคนิคมั่งสลับกันไปนะครับ อ่าเมื่อกี้พิษนะครับก็ตาต่อไปพี่น้องลงไปที่ banker แล้วนะครับ ท็อปเป็นไม้ที่สามพี่น้อง ก็รอ dealer สักนิดนึงนะครับ แหมแล้วมันนั้นอ่าคนซับพายพี่น้องก็ซับเสร็จแล้วนะครับสำหรับตำนี้นะครับ เขาก็เลยเอามาตั้งไว้พี่น้องลอยเซฟอ่าลอยซับเซตนี้นะครับมันเม็ดเขาก็จะหยิบตรงนี้พี่น้องขึ้นไม้เราเล่นแล้วนะครับ ก็ไม่เข้าใจพี่น้องว่าเขาล็อกพ้นทำไม ทำไมถึงต้องล็อกพ้น ในเมื่อเราแทงตาห้าสิบบาทยี่สิบบาทแบบนี้ ก็เป็นไม้ที่สามนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งกำไรน้อยๆพี่น้องใช้ทุนเยอะๆเพื่อหากำไรน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทุนสองร้อยปันไปให้ถึงสองพันนะครับไม่นะพี่น้องพนันนะครับ พี่น้องลองเอากำไรอ่าทุนสักสองพันหมากำไรสักสองร้อยนะครับ ผมเชื่อว่าได้ทุกวันแน่นะครับ กงกงโอ้ย สามแถวมาอืม น่านี่ก็หมายที่สี่นะครับ เอ่อลงไปที่ banker ลาวพี่น้อง ข้าวไผ่โป่งพี่น้องเออเป็นมังกรรั่วๆนะครับ แต่ว่าผมเลือกเล่นในข้าวไผ่ทึบพี่น้อง ก็ไปที่ player นะครับ ถ้าว่าไม้นี้พิษก็ลงเป็นไม้ที่ห้านะครับ ไม้ที่ห้าก็ห้าอาพันห้านะครับ ตามสไตล์ของผมเลยพี่น้อง จะเล่นท็อปเคห้าไม้นะครับ ก็สูตรนี้นะครับเอ็นละมาแต่ว่ามันแตกมันก็จะออกปิงปองนะครับ เออกองก็บอดอยู่กงกงหนึ่งสองสามไป อาโต้ยกาวหลังเลยล่ะพี่น้อง จบข้าวเลย อ่านี่ก็หมายสุดท้ายนะครับ เอ่อลงไปที่ player พี่น้อง ตามสูตรนะครับเพราะว่าผมทำที่ player ในข้าวพายทึบนะครับ ก็ต้องลงที่ player พี่น้อง เป็นปัญหานะครับ ก็ตวัดแตกหมายนี้ผมก็จะหยุดนะครับ ก็ทุกเทคนิค มีโอกาสแตกหมดนะครับอย่าไปยึดติเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งนะครับ พี่น้องควรกระจายหลายๆเทคนิคในแต่ละรอบนะครับ มา เออกงกงมากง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 แจม สวย หมายสุดท้ายนะครับ กำไรก็คาดอยู่อีกสามร้อยนะครับ จะตับอาจะขอบเป้าเลยพี่น้อง อ่าตาต่อไปนะครับ พอผมตามที่ player พี่น้อง ในข้าวพายทึบนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาวพี่น้อง ห้าสิบบาทนะครับ ใจวิววิวเลยพี่น้องเอ้ย ก็ไม่เบกนะครับถ้าว่าทุนเย็น กับทุนร้อนมันจะแตกต่างกันพี่น้องแต่ว่าทุนร้อนเราจะเสียไม่ได้เราจะไม่หันลงนะครับ อ่าแต่สำหรับผมผมสามารถเอาไปอ่าถึงมันแตกผมก็ไม่ซีเรียสพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทุนถือว่าผมได้ตัดออกมาแล้วนะครับกงกง แจ่มสวย อ่านี่นะครับพอผมตามที่ player พี่น้องก็แทงไปที่ player นะครับ พี่น้องดูในข้าวพายลักนะพี่น้องนี่แล้วมา ออกมาเป็นมังกรน้ำเงินแล้วนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาพี่น้อง เพราะว่าผมตามที่ player นะครับมันก็กระพริบกระพริบ ขึ้นมาเป็นสีแดงเป็นตัวติดในข้าวพายทึบนะครับ สวยๆมาน้องมวยมา สักตาสองตาก่อนมา นี่ก็จะได้กำไรเต็มขอบเป้าเลยนะครับ บอกกามา สามแถวมาสามแถวมา เออสวยแจ่มแจ่ม แจ๋ว อ่าก็ลงไปที่ player แล้วพี่น้อง ก็สูดได้ไปที่ player นะครับ ก็ลงไปเหมือนเดิมเลยพี่น้อง ถ้าว่าทุกตานี้ผมก็จะหยุดคลิปนะครับ กำไรไม่ต้องเป๊ะๆพี่น้องเพราะว่านี่ทำตาคลิปทำตายาวแล้วนะครับ กำไรคาดอีกเล็กอีกหน่อยก็ไม่เป๊ะ ไม่ต้องเอาเป๊ะๆพี่น้องเอาถือว่าเราใบใจนะครับ แต่ว่ามันทุกก่อนพี่น้อง มาบอกกามาน้องหมวย แจมแจม เออ หนึ่งมาเลขหนึ่งมาเออเออสวยกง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 จบข่าวครับพี่น้อง อ่าเอานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปนะครับพี่น้องไว้พบกันไหมกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมพี่น้อง ก็ใครที่ว่ากดติดตามช่องผมก็ขอขอบคุณจากใจนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้มีเจตนาหรือชักชวนให้ใครมาเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมมาทำช่องก็เพื่อจะมาสอนคนที่ว่าเล่น ในทางนี้นะครับที่ว่าไม่ยอมเลิกผมก็ได้มาสอนเป็นแนวทาง ให้เขาเอาไปทำกำไรนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ